ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ราคาถูกรวดเร็วและปลอดภัย โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ต้อง CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop
อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยฮะแล้วก็วันนี้เรากลับมาอยู่กับ ไอ ดี นะครับเป็น ไอ ดี ใหม่แล้วก็ ไอ ดี ที่สายฟรีนะครับว่ามีแนวทางที่จะแลกตัวไหนมาเล่นในซีซั่นนี้บ้างนะครับแล้วก็ ไอ ดี นี้นะครับหลังจากอ่าปล่อยคลิปนั้นไปนะครับที่เราเพิ่มอ่านักเตะมาสองตัวนะครับคือตัวแรกเปลี่ยนก็คือปูลิสิกตัวนี้ตัว อาร์ ดับเบิลยู แล้วก็ตัวเชสเซนโกนะครับเป็นอ่าตัว เอส ที นะครับแล้วก็เราจะมาเพิ่มนักเตะกันอีกนะครับหนึ่งตัวนะครับมาดูกันว่าเราจะเพิ่มเป็นตัวอะไรมาจริงๆตอนนี้นะครับเราขาดตำแหน่งหนึ่งคือตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม นั่นเองนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูครับว่ามีตำแหน่งไหนที่เราจะสามารถแลกมาได้แล้วก็แต้มจิ๊กซอว์ของเรามีอยู่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้ก็เป็นในกิจที่เราทำกันมาทั้งหมดนะครับแล้วก็สายฟรีแน่นอนว่าถ้าทำกิจกันครบนะครับมันจะได้นักเตะตัวสุดท้ายก็คือตัวหนึ่งร้อยเจ็ดนะฮะแล้วก็เป็นเสื้อตัวใหม่ด้วยนะแต่ว่าน่าจะได้วันพรุ่งนี้กันทุกคนนะครับถ้าทำกิจพร้อมกันนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทำผ่านมาหมดแล้วนะครับยังไม่รับอันที่ยังไม่ได้เปิดก็แสดงว่าเรายังไม่ได้ทำนะครับอาจจะได้ทำพร้อมกันวันพรุ่งนี้นะครับเราก็ได้เพชรก่อนเลย สองพัน นะครับ อ่ะเก็บแต้มไปเรื่อยๆฮะ อ่า ไปครับ อันนี้ก็อู้ได้ สิบ เอ็ม นะครับตัวนี้ โอเคเลยครับ นี่ครับสายฟรีผมต้องบอกว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเล่นสายฟรีแล้วท้อมากนะอันนี้ผมก็ยังทำไม่สำเร็จนะก็ไม่เป็นไร อ่ะเดี๋ยวเราเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีเพชรด้วยเนาะเราไปเปิดด้วยตอนนี้เรามีจิ๊กซอว์อยู่สี่ร้อยแปดสิบสี่อันนะครับข้างบนทุกคนจะเห็นอยู่นะฮะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น อ่า เพชรนะครับเพชร สองพัน นะครับ ต้องเล่นจบกิจนะเล่นจบกิจนั้นๆก็คือได้เลยนะครับไม่ใช่ว่าอ่าต้องเล่นให้ได้ทุกอันนะครับอันนี้ที่เราเล่นจบเล่นผ่านเราก็ได้นะครับอ่าอย่างอันนี้นะครับเป็นรางวัลของลาลิก้านะครับก็ได้จิ๊กซอว์มาเพิ่มอีกยี่สิบนะครับตอนนี้ก็โอ้ตอนนี้ผมก็มีห้าร้อยจิ๊กซอว์แล้วนะถ้าบวกยี่สิบตัวนี้ไปนะ เป็นอ่าชิ้นส่วนนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะได้ชิ้นส่วนนะเยอะพอสมควรนะครับ อ่า สายฟรีต้องไปทำกิจนะครับทำให้ครบนะครับจริงๆกิจมันทำได้ทุกวันนะครับได้เท่าๆกันเลยนะครับบางคนนี่เติมเยอะบางทีก็ยังไม่ได้อ่าจิ๊กซอว์เท่ากับเราด้วยซ้ำนะสำหรับสายสายสายฟรีนะ อ่าอันนี้ก็ทำรับมาเคห้าตัวหมดแล้วครบหมดแล้วนะครับ อ่า เราเลื่อนดูฮะ อันนี้เป็นอ่า เดี๋ยวนะผมมองก่อนว่ามันมีอะไรอยู่ แกลเลอรี่แล้วกันเดี๋ยวไปดูแกลเลอรี่ก่อนนะครับว่ามีอ่าอะไรให้เรา ดูบ้าง อืม อันนี้คือนักเตะที่เราจะแลกเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรามีแต้มอยู่ห้าร้อยเองนะครับ ไม่รู้ว่าตัวห้าร้อยตัวไหนมันจะคุ้มนะครับ ทุกคนลองเม้นต์มาหน่อยครับว่าทุกคนถ้าเกิดมีห้าร้อยแต้มเนี่ยทุกคนจะเอาแลกอะไรนะครับ จริงๆตอนนี้เราขาด ซี เอ็ม นะ ซี เอ็ม ก็อยากได้นะ แต่ว่ามันแต้มมันไม่พอ เดี๋ยวเราดูทุกอันเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันมีอะไรให้เราแลกบ้างนะครับ อ่า อันนี้มีห้าร้อยอยู่ตัวหนึ่งที่ที่เป็นร้อยแปดก็เป็นชาบี้อลองโซนะ ตัวอื่นก็ร้อยเจ็ดหมดเลยนะครับ เราจะแลกร้อยเจ็ดก็ได้นะ แต่ว่าคือมันสี่ร้อยห้าสิบแล้วถ้าเกิดจะได้ร้อยแปดมาปะอ่าเขาเรียกว่าอะไรมาประดับ ไอ ดี สักตัวหนึ่งก็ก็น่าจะดีนะครับ ลองดูชาบี้ ชาบี้ก็ ก็เป็น ซี เอ็ม ที่น่าสนใจนะครับ เป็น ซี เอ็ม ที่น่าแต่จริงๆ ซี เอ็ม ผมไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะ ซี เอ็ม ตอนนี้ถ้าเกิดได้ ซี เอ เอ็ม อาจจะโอเคอยู่ แต่ว่า รู้สึกว่าชาบี้ก็น่าจะเล่นได้นะครับ ซี เอ เอ็ม อ่ะเดี๋ยวต้องลองดูนะครับว่าตัวไหนจะคุ้มค่ากับเราที่สุดนะฮะ อ่ะ เป็นร้อยแปด ห้าร้อยแต้มอีกตัวหนึ่งที่หน้าหน้าหน้าแรกนะครับ ส่วนตัวอื่นก็สี่ร้อยห้าสิบแล้วก็อีกนิดนึงก็หกร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบนี่แต้มร้อยห้าสิบก็หายากเหมือนกันนะ เดี๋ยวดูช่องต่อไปฮะ อ่าอันนี้มีห้าร้อยหลายตัวเลยนะครับโอ้มีสไนเดอร์ตัวนี้น่าสนใจ โอ้ ตัวนี้น่าสนใจฮะ ตัวนี้ดีเลยนะครับ ถ้าเกิดแลก ซี เอ็ม เพราะว่ามันตรงตำแหน่ง โอ้ยเหลือๆเลยครับอย่างนี้ work rate สูงต่ำฮะ มี playmaker ตัวนี้นี่ manager น่าจะจัดจ้านนะครับ เพราะว่าทุกร่างปกตินี่สไนเดอร์ก็เก่ง manager อยู่แล้วนะ ก็มีบัสโตนี่นะครับ อุ้ยเดียมาโก้เดียมาโก้เสียดายนะครับ เป็นร้อยเจ็ดนะ ถ้าเป็นร้อยแปดราคาแบบสัก อ่า ราคาแรกสักห้าร้อยนี่ผมก็จะแลกเดียมาโก้ แต่จริงๆเดียมาโก้เนี่ยผมเล็งไว้แล้วครับ เล็งไว้เป็นอ่าแอซี่โคร้อยหกนะครับ ที่จะแลกเปลี่ยนตอนท้ายกิจนะฮะ ที่เขาให้เลือกห้าตัวหรือไงฮะ ก็น่าสนใจนะครับ อันนั้น โอเคประมาณนี้เลยครับ อันนี้ โอ้ อันนี้ต่ำตัวเล็กไปนะครับ ตัวเล็กไป บาสโตนี่ อ่ะ เราดูลาลิก้าหน่อยครับว่าพอจะมีอะไรที่น่าสนใจไหมนะครับ มาไล่ดูนักเตะ โอ้ ฟอร์รันก็ห้าร้อย แอล ดับเบิลยู แต่ตอนนี้ อ่า แอล ดับเบิลยู เราใช้เป็นตำแหน่ง อ่า ปีกซ้ายเราใช้เป็น อ่า ซอนอยู่นะ ซอน ซอน ที วาย ตัวเล็กนะครับ ก็ยังเก่งอยู่ครับ อันนี้เปดรี้ เปดรี้ก็ ซี เอ็ม ก็น่าสนใจนะ แต่เป็นร้อยเจ็ดเนาะ สี่ร้อยห้าสิบแต้ม วอลเวเด้ แปดร้อยเหรอ ร้อยเจ็ด แพงจัง แต่น่าจะเก่งนะ ก็มีมาเกเล่ฮะ ห้าร้อย มาดู ที โอ ที เอส นะครับ ที โอ ที เอส ก็มีนะครับ สามร้อย สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ สามร้อย นะครับ สามร้อย ร้อยเจ็ด อ่า เป็นมิลินก็น่าสนใจนะ เป็นมิลินก็น่าสนใจ มาดูซิว่ามันจะมีอะไรให้เราดูอีก ช้าจัง โอ้ย อันนี้นี่เป็นอ่าของอ่ายูนะครับ Ultimate นี่มันจะเป็น up skill สายรุ้งหมดเลยนะ ใครที่แบบหาตัวสายรุ้ง โอ้หลุยส์ซัวเรสนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ ถ้าผมไม่มีหน้าเป้านะ ถ้าเกิดไม่ได้แลกอ่าเชเชนโก้ไว้นะ ผมก็จะแลกนะหลุยส์ซัวเรสนะ เพราะว่าอ่าหลุยส์ซัวเรสมันอัพอ่าเป็น skill สายรุ้งนะทุกคนนะ นี่ฮะ เออ แต่ว่าโอ้ฝีเท้าร้อยห้าการยิงร้อยยี่สิบ การยิงเยอะนะ แต่ว่าอันอื่นไม่ได้เลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปลองเปิดเพชรกันดีกว่า ตอนนี้เรามีเพชรอยู่ เจ็ดพันห้า เจ็ดพันห้า เปิด สามพัน เพชรก่อนเลยอย่างแรก แต่ว่าต้องดูก่อนว่ามีอะไรคุ้มสุดเนาะ แต่ว่า สามพัน เพชรยังไงก็ต้องเปิดนะฮะ มา โอ้โห ถ้าเกิดเราเปิดได้วิกเตอร์มาก็จบเลยนะ ไปลองดูครับ ขอตัวดีๆ ไม่ได้ตัวดีๆไม่ว่านะครับ ขอให้ได้ตัวดีๆไปแลกแต้มก็พอนะครับ ปั๊บ อื้อหือเอามีสองครั้งนะครับ ผมก็รอดู เออ มันเปิดไปสองครั้งนะ มาโบนัสนักเตะซื้อขายไม่ได้สำหรับ สามพัน เพชรจะเป็นตัวอะไรมารู้เลยนะฮะ ธงสวยๆมา โอเค เอส ที อีกแล้ว โอ้โห เอส ที ตัวใหญ่นี่มีมีเยอะนะ โอ้โห ร้อยห้าฮะ แล้วร้อยห้ามาโอเคเลยนะ ใช้ได้เลยครับอย่างนี้ ก็ร้อยห้าก็น่าจะประมาณ สามสิบ สามสิบ จิ๊กซอว์ใช่ไหมฮะ สามสิบ จิ๊กซอว์ถ้าเอาไปแลกเปลี่ยนนะ ก็โอเคอยู่ อ่ะ เดี๋ยวไปดูซิว่าเราจะเปิด สองพันห้าร้อย กันเลยไหมหรือว่า สี่พันห้าร้อย มันมีอะไรที่น่าเปิดกว่านั้นนะ สี่พัน นี่ สี่พัน แต้มไม่เปิดแน่ครับ สี่พัน เพชรเนี่ย มันเกลือนะ มันเกลือ ไอ ดี ฟรีโอ้โห อันนี้น่าสนใจครับ แพ็คแชมเปี้ยนนะครับ มีสเปน มีสปอร์ติ้ง อันนี้อะไรอ่ะ อุ้ย สี่พันห้าร้อย เรามีแต้ม สี่พันห้าร้อย พอดีเลย นักเตะสปอร์ติ้ง ซี พี คือเป็นสปอร์ติ้งทั้งหมดเหรอ หรือว่าไง อ๋อ เป็นสปอร์ติ้ง แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ ที วาย หรือเอออาจจะไม่ใช่ ที โอ ที เอส นะครับ เป็น ที วาย เป็นอ่า เป็นอะไรนะ เขาเรียกว่าเป็น ที วาย เป็นนีออนนะครับ มาผสมด้วยนะครับ แล้ว โอ วี อาร์ มัน หนึ่งร้อยสามถึงหนึ่งร้อยเก้า ถึงเราได้ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก มา แต่ไม่ใช่อ่า เป็น ที โอ ที เอส เราก็จะแลกแต้มไม่ได้ อันนี้รู้สึกว่าไม่คุ้มไม่คุ้มนะครับ จบที่ สองพันห้าร้อย แต่ว่า สองพันห้าร้อย ก็ทำใจไปแล้วล่ะครับ ถ้าเกิดไม่มันไม่วาร์ปก็ได้แค่ห้าเนาะ เปิดให้อย่างน้อยเปิด อ่า สองพัน นะครับ เปิด สอง สองพันห้าร้อย ก็ยังเหลือ สองพัน เพชร แล้วก็หาอีก หนึ่งพัน วันพรุ่งนี้ แล้วก็เปิด สามพัน เพชรอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าได้ทำทุนนะครับ สายฟรีมันต้องคิดเยอะนิดนึงฮะ บางทีก็จะได้บริหารถูกเนื่องจากนักเตะเรามันยังไม่เพียงพอนะครับ งั้นเอา สองพันห้าร้อย เพชรนี่แหละดีที่สุดแล้วนะครับ นะ สองพันห้าร้อย โอ้โห ตกใจคิดว่าไม่วาร์ป มาดูกันซิว่ามันจะอย่างไรนะครับ นักเตะซื้อขายไม่ได้ ขอแค่วาร์ปเถอะไป โอ้โห ไม่ warp ครับ เรียบร้อยเลย <laughs> ไม่ warp ครับทุกคน อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเก็บ สองพัน เพชรไว้นะครับ แล้วก็เอาไป อ่า เอาไป เอาไปรวบรวมเปิด สามพัน เพชรวันต่อไปนะครับ วันถัดไปนะครับ เดี๋ยวมาลองดูซิว่าได้กี่ตัวได้อย่างไรนะ อันนี้ก็ตันแล้วครับ เราทำพรุ่งนี้ต่อนะครับ ทำเสร็จเดี๋ยวเราได้ไปเลือก ร้อยเจ็ด หนึ่งตัวนะครับ ดูซิว่าเราจะเอาตัวอะไรมาเสริมทีม ร้อยเจ็ด นะฮะ อ่ะ แต่วันนี้นะครับ อ่า ได้มา สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบห้า โอ้โห ห้าสิบห้า เก็บไว้ก่อนได้ไหม ห้าสิบห้า นะ เก็บไว้ก่อน ผมจะยังไม่แลกนะครับ เพราะแลกมาเป็น อ่า ห้าร้อยห้าสิบ มันไม่มีอะไรให้แลกอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวรอรวบรวมแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ได้แลก ถ้าเราไม่ได้แลกเอาไปทำอย่างอื่นได้ ดีกว่าแลกแต้มเหลือนะครับ เป็นแต้มจิ๊กซอว์เหลือ เพราะว่ามันจะจบกิจแล้ว เราต้อง เราต้องวางแผนดีๆนิดนึงนะครับ เพราะว่า week นี้เป็น week สุดท้ายนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้น อ่ะ เดี๋ยวเรามาแลกนักเตะกันดีกว่านะครับ ว่านักเตะของเราควรเป็นตัวไหนดี โอเคครับ จริงๆตอนนี้ทีมที่เราขาดก็เป็นตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม นะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่เราจะแลกเปลี่ยนวันนี้ก็คงจะต้องเป็น ซี เอ เอ็ม นะฮะ อ่ะ และนี่ก็เป็นตัวที่เราจะตัดสินใจแลกกันวันนี้นะครับ ก็คือ สไนเดอร์ นั่นเองนะครับ เราจะแลกตัวนี้ไปยืนเป็นตำแหน่งกลางนะครับ เพื่อแบกทีมของเรานะครับ ไม่รู้ว่าจะแบกได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ ห้าร้อย แต้มแลกไปเลยฮะ ตัวสุดคุ้ม ใครที่มองว่าเป็น อ่า ตัวอื่นดีกว่านะครับ ก็สามารถ อ่า ให้เหตุผลมาได้นะครับ อันนี้เราก็หาตัว ร้อยแปด เข้าทีมสักหนึ่งตัวแล้วกันนะครับ สายฟรี จริงๆอยากเก็บดันไปถึงวันสุดท้ายนะครับ อาจจะได้ตัว ร้อยเก้า ดีๆสักตัวด้วยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เอาตัวที่ได้ไว้ก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะสามารถตีได้เม็ดไหนเนาะ เอาที่ เอาเท่าที่ได้นะครับ มาตอนนี้เราเอาจริงถ้าเกิดถามว่าขาดตัวไหนก็ยังเป็นตำแหน่ง ซี เอ็ม อะนะที่ขาดอยู่นะครับ ส่วนประตูนะครับ เดี๋ยวเราจะแลกเป็น อ่า ตัว อ่า หลวงเดของเรานะครับ ดี เค อาร์ นะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า เราได้มาแล้วครับ ที่จริงเรามี อ่า ซี เอ็ม สองตัวเลยนะ มี อ่า เดลเปโล นะเดลนี่ก็เก่งนะครับ ตำนานสุดๆแล้วนะครับ สุดๆสุดๆตัวนี้ก็เดี๋ยวถ้ามีตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม มาเยอะอาจจะเล่น ซี เอ็ม สองตัวก็ได้นะครับ อ่ะ โอ้โห โอ วี อาร์ เพิ่มแล้วฮะ โอ วี อาร์ เพิ่มแล้ว อันนี้ออกไป โอ้โห โอ วี อาร์ ขึ้นมา ร้อยแปด แล้วทุกคน เดี๋ยวมาดูกันซิว่าถ้าเกิดเพิ่ม โอ้โห มีอยู่ครับ เรามีมาร์คเคอยู่ เดี๋ยวเราตีขึ้นเลยแล้วกันนะครับ อ่า มาดูซิว่าเราจะดันไปถึงเม็ดส้มได้หรือเปล่านะครับสำหรับสไนเดอร์ เพราะว่าหลายๆตัวนี่ขึ้นได้หมดเลยนะครับ มาเคน่าจะยังไม่พอนะครับวันนี้ <laughs> เอาเท่าไหนเท่านั้นเท่าไหนเท่านั้น เพราะว่าเราจะตีอ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดนะครับ เราจะไม่เสี่ยงอะไรกับใครทั้งนั้นนะฮะ ไป เม็ดแดงเราจะใช้ไปเลยห้าตัวนะครับ เราก็จะไม่ได้ต้องเสี่ยงอะไรมากนะครับ เราก็จะเหลือสามตัว เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะขึ้นส้มได้ไหมนะครับ แต่ดูแล้วมัน <laughs> น่าจะยากนะครับ ถ้าขึ้นส้มได้ที่ผมก็โชคดีเกินไปแล้วนะครับ นะ ปั๊บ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  เดี๋ยว ทีละสองตัวไม่คุ้ม ทีละตัวดีกว่า <laughs> ไป แตกหนึ่งครับ ไม่ย่อท้อครับ ไปเรื่อยๆครับ กดแบบไม่ต้องลีลาไม่ต้องคิด อือหือตัวที่สองฮะ ผมคิดว่าไม่รอดว่ะ ไม่น่ารอด <laughs> ถ้าไม่รอดไม่เป็นไรครับ เราก็ไม่ได้ดวงดีอะไรขนาดนั้นจนทุกวันนะครับ ไป เรียบร้อยฮะ อยู่ที่แดงฮะ ไม่เป็นไรฮะ <laughs> เอาแดงก็แดงฮะ อ่ะ ประมาณนี้ครับสำหรับสไนเดอร์ครับ ได้มาแล้วเรียบร้อย อ่ะ ให้ยืนไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปอัพให้มันเต็มกันนะครับ เพื่อจะไม่มาดูวันนี้ก็เสริมทีมหนึ่งตำแหน่งครับ เป็นตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม ของเรานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มดูดีขึ้นมาแล้วครับ ทีมของเรา เดี๋ยวไปดูกันว่าวันพรุ่งนี้หรือว่าคลิปต่อไปนะครับ เราจะเพิ่มอะไรมาอีกนะครับ ฝากกดติดตามมันด้วยนะครับ
ถ้าทุกคนอยากให้ผมเพิ่มตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ว่าเราควรเพิ่มตัวไหนดีนะครับ สายฟรีแต่ละคนสายฟรี ไอ ดี ใหม่มารวมกันตรงนี้ฮะแล้วเราจะมุ่งทำกิจไปด้วยกันนะครับ แล้วตัวไหนน่าแลกลองคอมเมนต์กันดูครับว่าทุกคนมีอะไรในใจบ้างที่จะแลกได้นะครับ แต้มก็ประมาณนี้บางคนก็โชคดีเปิดการ์ดได้การ์ดเยอะบางคนก็อ่าโชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะเปิดได้แค่นี้ก็ประมาณนี้ครับเป็นแนวทางนะครับ ใครที่สนใจแลกอ่าตัวร้อยเจ็ดก็ยังเล่นได้นะครับ